สวัสดีค่ะ พยาบาลเฉลียวคงคา ประจำหน่วยบริการพยาบาลผู้ป่วยที่บ้าน 1 โรงพยาบาลรามาธิบดี การดูแลคนไข้นอนติดเตียง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ การป้องกันอย่าให้เกิดแผลกดทับ เพราะเมื่อเกิดแผลกดทับแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต จะสร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับผู้ป่วย การหายของแผลใช้ระยะเวลานาน เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สร้างความเครียดและวิตกกังวลให้กับครอบครัวและผู้ดูแลได้ แต่เมื่อเกิดแผลกดทับขึ้นแล้ว เราจะต้องมีวิธีการดูแลและทำความสะอาดแผล ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าแผลกดทับคืออะไร แผลกดทับคือการเลื่อนไถลหรือการเสียดสีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ทำให้ผิวหนังขาดเลือดมาเลี้ยง เกิดเป็นรอยแดง ถลอก บวมเป็นตุ่มน้ำพอง และกลายเป็นเนื้อตาย ซึ่งอาจเกิดเป็นบริเวณกว้างและลึก ตั้งแต่ผิวหนังด้านบนจนถึงกล้ามเนื้อหรือกระดูก มักพบบริเวณผิวหนังที่เป็นปุ่มกระดูก ตาตุ่มก้นกบ หรือหลังใบหูเป็นต้น แผลกดทับมี 4 ระดับกับ 2 ลักษณะดังนี้ แผลกดทับระดับ 1 ผิวหนังบริเวณที่ถูกกดยังไม่เกิดการฉีกขาด เห็นเป็นรอยแดง เมื่อใช้มือกดแล้วรอยแดงไม่จางหายไป ถ้าสีผิวคล้ำหรือดำ ตำแหน่งที่ถูกกดอาจจะไม่เห็นเป็นรอยแดง แต่จะเห็นว่าสีผิวต่างจากบริเวณผิวรอบๆ และอาจมีความรู้สึกเจ็บปวด แข็งหรือนุ่ม อุ่นหรือเย็น กว่าบริเวณข้างเคียง แผลกดทับระดับ 2 มีการสูญเสียชั้นผิวหนังบางส่วน จนมองเห็นชั้นหนังแท้ หรืออาจพบผิวหนังพองเป็นตุ่มน้ำใส หรือมีการฉีกขาดของผิวชั้นนอก เป็นแผลตื้นๆ พื้นแผลมีสีชมพูหรือสีแดง และต้องไม่มีเนื้อตาย แผลกดทับระดับ 3 มีการสูญเสียชั้นของผิวหนังทั้งหมด แผลลึกไปถึงชั้นไขมัน แต่ยังไม่ถึงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือกระดูก อาจพบเนื้อตาย และอาจพบโพรงบางส่วนของแผลหรือรอบแผล แผลกดทับระดับ 4 มีการสูญเสียชั้นของผิวหนังทั้งหมด แผลลึกมองเห็นกล้ามเนื้อกระดูกหรือเส้นเอ็น อาจพบเนื้อตาย และมักจะพบอยู่บ่อยๆว่าแผลเป็นโพรง แผลกดทับที่มีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อชั้นลึก Deep Tissue Injury ผิวหนังยังไม่เกิดการฉีกขาด หรือผิวหนังฉีกขาดเกิดเป็นแผล ผิวหนังมีการเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มหรือสีแดงเลือดนกปนน้ำตาล หรือมีตุ่มน้ำปนเลือด อาจมีความรู้สึกเจ็บปวด แข็งนุ่มอุ่นเย็นกว่าผิวบริเวณข้างเคียง แผลกดทับที่ไม่สามารถระบุระดับได้ unstageable เนื่องจากแผลทั้งหมดถูกคลุมไว้ด้วยเนื้อตายสีเหลืองหรือสีดำแข็ง ไม่สามารถประเมินความลึกได้